เปิดงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินณบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับพิธีเปิดที่แสนจะน่ารักนะคะเรียบง่ายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราค่ะ
องค์กรปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนชาวอำเภอสูงเนินขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ การจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนครราชสีมา ภายใต้โครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นการส่งเสริมการเพาะปลูกส้มโอผลไม้ลุ่มน้ำลำตะคองที่มีรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์ ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สอง เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ สาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว สี่ เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีของทุกภาคีเครือข่ายในอำเภอสูงเนิน ภายในงานมีการจัดกิจกรรมประกอบด้วย การจัดกิจกรรมเต้นแอโรบิกขยับกายสบายทีวี การประกวดส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งส้มโอพันธุ์ทองดี การจัดประกวดดาวค้างฟ้าอัญมณีแห่งเมืองใสเสมา การแข่งขันผัดหมี่ส้มตำลีลา การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไมค์ทองคำ การแข่งขันรำวงย้อนยุคท้องถิ่นท้องที่สามัคคี การจัดจำหน่ายสินค้า OTOP ของดีชุมชนตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ โดยส่วนราชการทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชน ได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ ในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกส้มโออำเภอสูงเนิน มีกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ส้มโอ เกษตรกรปลูกส้มโอจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน พื้นที่ปลูก สี่ร้อยสี่สิบ ไร่ ผลผลิตส้มโอประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่า สามสิบ ล้าน และในปัจจุบันผลผลิตส้มโอสามารถ ทำนอกฤดู มีผลผลิตทั้งปี แต่ผลผลิตส่วนใหญ่จะออกตามฤดูกาลในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปี เฉลี่ยแล้ว รายได้เกษตรกรจะได้ไร่ละประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปี และในโอกาสนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกร คณะกรรมการจัดงานและประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ที่มาร่วมต้อนรับท่านประธานในวันนี้ ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวปราศัยและกล่าว พิธีเปิดการจัดงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เปิดงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินณบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับพิธีเปิดที่แสนจะน่ารักนะคะเรียบง่ายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราค่ะเชิญท่านผู้มีเกียรติด้านบนโพเดียมข้างบนนะคะได้กลับหลังหันและเดินมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเปิดสัญลักษณ์ของงานค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทำต่อยอดแล้วเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆว้าว ปรบมือดังๆค่ะ น้ำผึ้งค่ะ รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งได้แก่
นางยุพินบุรพาชนจากตำบลโคราชค่ะ
ค่ะเป็นเจ้าของสวนส้มโอที่หวานและอร่อยได้คุณสมบัติตามการประเมินของสำนักงานเกษตรค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่สองนางสาวชุติมากรันสูงเนินจากตำบลกุดจิกค่ะ
รางวัลชนะเลิศลำดับที่สามนางสุภการทองศรีจากตำบลบุงขี้เหล็กค่ะ และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะคะ
รางวัลชมเชยรางวัลแรกร้อยสวนของร้อยตำรวจเอกไพฑูรย์ทิพย์ขุนทศจากตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะ
และสวนของนางสาวจิรณัฐเยินสูงเนินจากตำบลโคราชค่ะ
ค่ะเป็นรางวัลชมเชยสองรางวัลค่ะ โดยเฉพาะท่านตำรวจไพฑูรย์นะคะบอกว่าเกษียณแล้วท่านก็จะดำเนินการเรื่องสวนส้มโอต่อค่ะ ค่ะต่อไปเป็นการประกาศผล ส้มโอพันทองดีค่ะรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ได้แก่สวนนางวันวิสาพอสูงเนินจากตำบลโค้งยางค่ะ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะชนะเลิศลำดับที่หนึ่งค่ะ รอชนะเลิศลำดับที่สอง โอ้ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอยังยังเป็น ยังเป็นข่าวน้ำผึ้งอยู่ค่ะ พันทองดีค่ะที่กำลังรับรางวัลนี้คือที่หนึ่งนางวันวิสาพอสูงเนินจากตำบลโค้งยางค่ะ
และก็เป็นส่วนที่พวกเราไปทำการแถลงข่าวนะคะงานส้มโอด้วย
ค่ะเป็นเงินรางวัลพร้อมด้วยเกียรติบัตรค่ะ ค่ะทองดีที่หนึ่งนะคะที่สอง
ต่อไปค่ะ
ค่ะที่สองค่ะเป็นสวนของร้อยตำรวจเอกไพฑูรย์ทิพย์ขุนทศค่ะจากตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะได้อีกหนึ่งรางวัลค่ะท่านขึ้นเลยค่ะขึ้นเวทีเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะผู้ได้รับรางวัลท่านรับแล้วถอยมายืนนะคะอย่าเพิ่งลงไปค่ะ รองชนะเลิศชนะเลิศลำดับที่สามค่ะสวนคุณวีรณัฐวีรนิตสันฉิมพลีจากตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะ
และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะคะรางวัลแรกสวนของนายวินัยตะสันเทียจากตำบลโค้งยางค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะชมเชยอีกหนึ่งรางวัลค่ะนางสายบัวเยี่ยมสูงเนินจากตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะ ค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะทั้งหมดเข้าแถวซ้ายขวานะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะด้านล่างปรบมือให้ละให้กำลังใจด้วยนะคะท่านบำรุงดูแลส้มโอเป็นอย่างดีทำให้ผลผลิตของท่านนะคะ มีคุณสมบัติที่ดีงามได้รับรางวัลค่ะ ค่ะเราจะขยับขึ้นขยับลงบ่อยหน่อยนะคะไม่เป็นไรค่ะออกกำลังกายค่ะ ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลการแข่งขันผัดหมี่ เราจะมอบรางวัลแข่งขันผัดผู้ที่ให้เกียรติถ่ายภาพอย่าเพิ่งลงไปนะคะลงไปเฉพาะคนที่รับรางวัลค่ะ
ค่ะร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ
ค่ะรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการประกวดผัดหมี่ส้มตำลีลาแข่งขันเมื่อตอนเช้านะคะ
ค่ะ
ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบุงขี้เหล็กค่ะ เชิญค่ะขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยเกียรติบัตรค่ะ
ค่ะ นำทีมโดยท่านนายกนะคะ
ค่ะท่านนายก มงคลบัตรสูงเนินค่ะ ถ้าท่านขึ้นมาทั้งทีมช่วยเดินตามรอยต่อของเวทีนะคะ ค่ะเรา
ทั้งทีมนะคะ
ค่ะทั้งทีมเลยค่ะ ทีมนี้นะคะกองเชียร์ก็ก็พร้อมเพรียง
อบอุ่นนะคะแล้วก็คึกคืนนะคะ
ค่ะ เยอะมากค่ะ ค่ะ แบ่งซ้ายขวาเลยค่ะเราจะได้ประหยัดเวลานะคะในการถ่ายภาพ ค่ะ สาวงามจากตำบลบุ่งขี้เหล็กค่ะทีมแดนเซอร์ ค่ะขอบคุณค่ะท่านลงฝั่งที่ท่านขึ้นมาเลยนะคะเดินลง
รองชนะเลิศการแข่งขันผัดหมี่ส้มตำลีลานะคะจากทีมเทศบาลตำบล กุจิกค่ะ
เทศบาลตำบลกุดจิกค่ะ เงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะวันนี้เขาให้ความอนุเคราะห์เวทีขึ้นมาทีมเดินอย่างเดียวเลยค่ะ
เอ่อค่ะเชิญค่ะ
ทีมที่ตำวันนี้ท่านคุมเกมอยู่ด้านหลังเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
ค่ะคนนี้แหละค่ะมือตำส่งค่ะแม่น้อยค่ะแม่น้อยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้โอ้ฝีมือนี่คือรับรองทั้งอำเภอสูงเนินนะคะ
ค่ะค่ะฝีมือเยอะมากค่ะ ดีมากเลยค่ะ ค่ะทีมของเทศบาลตำบลกุดจิกแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้ววันนี้ท่านผู้ว่าก็ไปเยี่ยมชมมหกรรมเตาถูหมี่
ถูหมี่นะคะ
ค่ะถูแผ่นหมี่ซอยหมี่ค่ะ
ค่ะและ
ค่ะรางวัลต่อไป
รางวัลชมเชย
รางวัลชมเชยอันดับแรก สองพัน บาทเหมือนกันค่ะ
ค่ะทั้ง
ได้แก่
องค์การบริหารส่วนตำบลนากลางค่ะ
นากลางค่ะนำโดยท่านรองดาราพรเติบสูงเนินค่ะขึ้นบนเวทีอย่างรวดเร็วกระฉับกระเฉงเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างของสวยสตรองในเวทีต่อไปค่ะท่านมาคนเดียวค่ะประหยัดมาดีมากค่ะดีมาก
เติบสูงเนิน ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งทีมนะคะ
ค่ะอีกหนึ่งทีมก็เป็นรางวัลชมเชย สองพัน บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะจากทีมองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชค่ะ
ค่ะ ค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชค่ะเงินรางวัล สองพัน บาทค่ะ ค่ะท่านหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดผู้ที่อยู่บนเวทีท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะท่านนายอำเภอสูงเนินนะคะในนามตัวแทนชาวสูงเนินจะขอบคุณทุกท่านด้วยส้มโอหวานรสดีของอำเภอสูงเนินค่ะ ค่ะท่านท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมของเราท่านบอกว่าในท่านจะอยากได้ตรงตะกี้เนี่ยที่ท่านต่อยอดค่ะวันนี้นะคะมอบให้กับท่านสองลังใหญ่ๆเลยค่ะ ค่ะค่ะท่านบอกว่าเป็นเคล็ดเอาไปไหว้คุณย่าโมนะคะ ค่ะท่านสีมา ท่านเลขาประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์ค่ะเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านรับสองคนเลยค่ะท่านดรรักชาติค่ะท่านรับสองคนเลยค่ะดรรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ค่ะสจของเรา